สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการกฎหมายรอบตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ กฎหมายรอบตัวนะคะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ เรื่องราวรอบตัวเรานะคะ ที่จะต้องมีเรื่องราวของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ อุบัติเหตุอาชญากรรมต่างๆค่ะ และในวันนี้นะคะในเรื่องของกฎหมายรอบตัวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการทะเลาะวิวาทในสถานบันเทิงในสังคมไทยที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ในสถานบันเทิงนั้นอาจจะมีเรื่องของสุราเข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อขาดสติก็จะทำให้เรื่องต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเลาะวิวาท ลงไม้ลงมือชกต่อยกัน หรือถึงขั้นต้องใช้อาวุธกันเลยนะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการหมิ่นประมาทด่าทอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะมีความผิดอย่างไรนั้น เราจะมาพูดคุยกันในรายการกฎหมายรอบตัวนะคะ ก่อนอื่นต้องขอให้ผู้ที่รู้กฎหมายแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์จิรวัฒน์ศรีศักดิ์สมบูรณ์ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชานิติศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เจนวิทย์นวลแสงครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ที่แน่นอนว่าเรื่องกฎหมายในชีวิตประจำวันนั้นค่อนข้างที่จะต้องไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทในสถานบันเทิงที่เกิดขึ้นนะคะ ผิดกฎหมายในเรื่องใดคะอาจารย์คะ
คือกรณีของการทะเลาะวิวาทนะครับ ตรงนี้ต้องดูข้อเท็จจริง
ค่ะ อืม
ว่าเป็นเรื่องของการสมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทของบุคคล สองฝ่ายหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องของการที่บุคคลนั้นถูกทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีของการสมัครใจเข้าทะเลาะวิวาทเนี่ยแน่นอนว่าการทะเลาะวิวาทก็จะต้องมีการลงมือกระทำต่อเนื้อตัวร่างกายนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
อืม ค่ะ
มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับ ถ้าการทำร้ายนั้นเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
อือฮึ
ก็เป็นความผิด ซึ่งกฎหมายก็กำหนดระวางโทษจำคุกไว้ ไม่เกินสองปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน สี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อือฮึ
แต่คราวนี้ถ้าการทำร้ายร่างกายนั้นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ตรงนี้ผู้กระทำความผิดก็ต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ คือจำคุกตั้งแต่
อืม
หก เดือนถึง สิบ ปี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แต่อยากจะถามอาจารย์นิดนึงคำว่าเป็นภาษากฎหมายนะ อธิบายง่ายๆยังไงคะ อย่างเช่นว่าสมัครใจ ทะเลาะวิวาทก็คือต่างฝ่ายต่างต้องทะเลาะกัน หรือยังไงคะ
คือถ้าเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทเนี่ยก็หมายความว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
อืม ค่ะ
สมัครใจ
อ่าฮะ
ที่จะเข้ามารับผลคืออันตรายสา
อ๋อ
อันตรายแก่กายหรือจิตใจนั้นร่วมกัน เช่น
อ๋อ
ผมกับอาจารย์จิรวัฒน์เนี่ยเกิดคอมเมนต์กันในผับแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อ
ผมก็ท้าทายอาจารย์จิรวัฒน์ว่าถ้าแน่จริงลุกขึ้นมาต่อยกันอาจารย์จิรวัฒน์ลุกขึ้นมาแล้วก็มีการชกต่อยกันอันนี้เป็นเรื่องของการสมัคร
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สมัคร
ใจทะเลาะวิวาท
อันนี้คือสมัครใจไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วถูก
ใช่
ครับ
กระทำ
อันนั้นคือ
ใช่
อ๋อ
คือถ้าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ในลักษณะที่ไม่ได้สมัครใจก็คือเป็นกรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามากระทำ
อืม อ๋อ
นะฮะถามว่าเราต้องเราต้องอยู่เฉยๆไหม หรือเราควรจะเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะในเรื่องนี้ในในส่วนของกฎหมายอาญาก็จะมีเรื่องของ
อืม อืม
การป้องกันนะครับการป้องกันตนเองที่
อ๋อ ค่ะ
ถ้าป้องกันตนเองโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยกฎหมายก็จะถือว่าเป็นเหตุยกเว้นความผิดก็คือไม่ผิดเลยนะเมื่อไม่ผิดก็ไม่มีโทษนะครับก็หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งถ้ามากระทำกับเราเนี่ยนะเราไม่ได้สมัครใจเข้าต่อสู้ด้วยแต่ถ้าภยันตรายนั้นเป็นภัยที่ในภาษากฎหมายเรียกว่าประทุษร้ายนะเป็นการประทุษร้ายโดยโดยละเมิด
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กฎหมายเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองได้
อื
นะครับอย่างเช่นมีคนจะเอาปืนจะมายิงเราอย่างนี้ครับ
ม ค่ะ
แทนที่เราจะหนีอย่างเดียวนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองได้ถ้าพอสมควรแก่เหตุกฎหมายก็ถือว่าอันนี้ไม่ผิด
อืม อ๋อกฎหมายก็จะคุ้มครองเรานะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างกรณีถ้าอาจารย์บอกว่าเวลาเราที่ทะเลาะกันอ่ะมันเป็นการท้าทายเรื่องของการท้าตีท้าต่อยกันนะคะ แล้วกรณีที่เกิดการโต้เถียงด้วยวาจาในที่สาธารณะนะคะ ถือว่ามีความผิดไหมคะ
คือถ้าเป็นลักษณะของการโต้เถียงในที่สาธารณะนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้มันก็จะมี ความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งเป็นความผิดละหุโทษคำถามคือความผิดละหุโทษเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ
ความผิดละหุโทษในทางกฎหมายเนี่ยก็หมายถึงความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ
หนึ่งหมื่นบาท
นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นความผิดละหุโทษคราวนี้ประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
บัญญัติว่าถ้ามีการทะเลาะกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะนะครับหรือสาธารณสถานหรือกระทำโดยประการอื่นใดให้เสียความสงบเรียบร้อยในทางสาธารณะหรือสาธารณสถานเนี่ยเป็นความผิดละหุโทษตามมาตราสามร้อยเจ็ดสิบสอง
อือฮึ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีการทะเลาะมีการโต้เถียงกันแล้วเกิดความอื้ออึงตรงนี้ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ได้
อืม ค่ะ อืม
แต่คราวนี้ถ้าการทะเลาะกันการโต้เถียงกันเนี่ยมันมีลักษณะเป็นการใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่สามด้วย
อ๋อ
หรือมีลักษณะเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นความผิดอีกฐานหนึ่ง
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้ครับผม
โอ้โห
ซึ่งจะมีทั้งเรื่องของหมิ่นประมาทนะเป็นการกล่าว
นะคะ ค่ะ
ถึงบุคคลที่สามให้เขาเสียหายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือว่าไปดูหมิ่นซึ่งหน้านะพูดต่อหน้าไม่มีบุคคลที่สามอันนี้ก็เป็นความผิดแต่ว่าถ้าเป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าจะเป็นเรื่องของ
อืมอ๋อ อืม ค่ะ
ละหุโทษ
ลหุโทษเช่นเดียวกัน
อ๋อ
เป็นความผิดที่
นะคะจริงๆถ้าเราพูดไปอย่างนี้มันมันดูค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะ
โทษเล็กๆน้อยๆ
มันต้องดูถึงความตั้งใจ นะคะ หรือว่าการกระทำนั้นนะคะว่าว่ามีความตั้งใจที่จะกล่าวโทษหรือไม่อะไรยังไงด้วยนะคะ
อันนี้ในทางกฎหมายเขาจะดูเจตนาฮะเพราะว่าความรับผิดทางอาญาเนี่ยจะต้องเกิดจากการกระทำโดยเจตนาเพราะฉะนั้นถ้าการโต้เถียงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
มีการพูดใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่สามโดยมีเจตนาที่จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือถ้าลักษณะการพูดต่อหน้าผู้เสียหายโดยตรงโดยไม่มีบุคคลที่สามเนี่ยก
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ระทำไปโดยที่บุคคลนั้นมีเจตนาจะลดทอนศักดิ์ศรีหรือคุณค่าของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะครับ
นะคะ ยังไงก็ต้องศึกษาไว้นะคะโต้เถียงกันหรือว่ากล่าวถึงบุคคลที่สามอันตรายนะคะเอามาดูกันในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะถ้าหากว่าการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็เกิดการบาดเจ็บนะคะสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ฮะ
ในส่วนของค่าเสียหายนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องละเมิดนะครับมาตรา
ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายนะฮะไม่ว่าจะต่อชีวิตต่อร่างกายต่ออนามัยนะเสรีภาพหรือว่าสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดหรือทรัพย์สินเนี่ยพวกนี้ก็ถือว่า
อืม ค่ะ อืม
เป็นการทำละเมิดซึ่งกฎหมายบอกว่าผู้นั้นเนี่ยจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะก็จะเห็นได้ว่าในกรณีทำร้ายร่างกายแล้วเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปทำให้เขาได้รับความเสียหายแก่ร่างกายนะครับอันนี้ก็จะต้อง
อืม
สามารถที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนได้ซึ่งในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนก็จะมีเรียกได้สองทางนะครับ
ค่ะ
ในทางแรกก็คือไปเรียกร้องในทางแพ่งเลยนะครับไปไปกล่าวว่ากล่าวกันในส่วนของคดีแพ่งนะครับอันนั้นก็จะต้องเป็นการ เรียกร้องไปยื่นต่อศาลศาลแพ่งนะครับหรือว่าศาลจังหวัดที่มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาในส่วนของคดีแพ่งกับอีกทางหนึ่งก็คือเราถือว่า ความเสียหายที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ยถ้ามันเกิดจากการกระทำความผิดในทางอาญานะครับเรียกว่าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับก็สามารถที่จะใช้ช่องทางในการที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายในคดีอาญาได้ในกรณีที่พนักงานอัยการเขาเป็นเป็นโจทก์ในการยื่นฟ้องคดีอาญานี้ก็สามารถที่จะยื่นคำร้องเข้าไปที่ศาลเพื่อขอให้
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้ศาลนั้นสั่งให้ ผู้ที่กระทำละเมิดกฎหมายเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับก็มีสองช่องทาง
อืมค่ะ ค่ะแล้วความผิดประเภทเนี้ยสามารถที่จะยอมความกันได้ไหมคะอาจารย์
คือตรงนี้ต้องแบ่งลักษณะความผิดออกเป็นสองส่วนนะครับหนึ่งคือในเรื่องของคดีอาญาสองคือในเรื่องของคดีแพ่ง
ค่ะ ค่ะ
คดีแพ่งก็เป็นประเด็นที่อาจารย์จิรวัฒน์ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ในเรื่องของเรื่องของการเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทน
ค่ะ
แต่ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยก็คือถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ความผิดต่อร่างกายเนี่ยเป็นความผิดอาญาต่อแผ่นดินซึ่งไม่สามารถยอมความได้ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยทางผู้เสียหายได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับหรือมีการร้องทุกข์กล่าวโทษเกิดขึ้นแล้วตรงนี้คดีเข้าสู่สารบบกระบวนการยุติธรรมทางอาญาแล้วก็ไม่สามารถยอมความได้ครับผม
อืม ค่ะ อืม อืมก็จะมีสองส่วนด้วยกัน
ครับขออนุญาต
ครับ
นะคะ
เสริมท่านอาจารย์เจนวิทย์นิดนึงนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ความผิดที่เรียกว่าความผิด ต่อส่วนตัวหรือความผิดที่ยอมความได้กับความผิดอาญาแผ่นดินหรือความผิดที่มันไม่สามารถยอมความได้นะครับลักษณะมันจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ในเรื่องของการกระทำความผิดนั้นถ้ามันเป็นความผิดซึ่งมันกระทบต่อรัฐกระทบต่อสังคมเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้อย่างเช่นเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตนะหรือเรื่องของการลักทรัพย์พวกนี้ถือว่าเป็นความผิดที่กระทบต่อต่อรัฐนะครับรัฐจะเป็นผู้เสียหายด้วยยอมความไม่ได้กับอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าความผิดอันยอมความได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผิดที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อรัฐต่อสังคมนะครับก็สามารถที่จะตกลงนะถ้าตกลงกันได้ก็สามารถที่จะจบเรื่องกันได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการยักยอกนะเรื่องของการฉ้อโกง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
หมิ่นประมาท
พวกนี้นะหรือหมิ่นประมาทอันนี้เป็นความผิดที่เรียกว่าเป็นความผิดต่อส่วนตัวนะครับ
อืม อืมค่ะนะคะแล้วท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่บ้างคะ
<laughs> ขออนุญาตก่อนนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของการทะเลาะวิวาทในในผับหรือในร้านร้านเหล้าต่างๆเนี่ยนะก็เกิดขึ้นให้เราเห็นบ่อยๆนะครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ไม่สามารถที่จะครองสติได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการ มีสตินะครับน่าจะเป็นเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่มีปัญหาตามมานะเพราะถ้าถ้าถ้าสามารถที่จะครองสติได้นะคิดแล้วก็รู้ถึงผลที่จะกระทำผลของการกระทำที่จะมันจะเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยก็คิดว่าสังคมก็ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับผมก็คล้ายๆอาจารย์จิรวัฒน์นะฮะเพราะว่าสติเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วก็ คือ การเข้าไปในสถานบันเทิงเนี่ยเท่ากับว่าตัวเราเองเนี่ยเข้าไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเกิดเหตุการณ์หรืออะไรที่ไม่คาดฝันอย่างนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะตรงนี้ก็อยากจะฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทั้งผู้ปกครองแล้วก็ผู้ดูแลเยาวชนทั้งหลายเนี่ยในการดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีนะครับตรงนี้
ค่ะ
งั้นหลีกเลี่ยงได้ก็ดีที่สุดนะครับ
ครับฮะ
<laughs> แต่บางทียังติดที่จะแบบไลฟ์สไตล์ที่จะต้องไปก็ต้องมีสติ
ครับ
ก็ต้องมี
ครับ
นะคะ
สติครับ
ค่ะวันนี้ได้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายนะคะในรายการกฎหมายรอบตัวต้องขอขอบคุณอาจารย์เจนวิทย์แล้วก็อาจารย์จิรวัฒน์มากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการกฎหมายรอบตัวค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันได้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ